สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่า โรคหัวใจสลาย เมื่ออกหักไม่ยักกะตาย ไม่ใช่เรื่องจริงนะคะ เขาบอกว่าสังเกตไหม ฉากเนี่ยนะคะ ใน เอ็ม วี เพลงอกหักส่วนใหญ่หรือจะในชีวิตจริงก็ได้ เมื่ออีกฝ่าย ขออนุญาตความสัมพันธ์คนที่ถูกเท นะคะ นอกจากจะเสียใจร้องไห้ราวกับโลกกำลังจะแตกสลาย พวกเขามัก กำมือไว้ที่หน้าอก พร้อมกับใบหน้าแสนเจ็บปวด ราวกับกำลังปิดบาดแผลจากคำพูดของคน บอกเลิกที่เหมือนแทงทะลุไปถึงหัวใจพวกเขาจริงๆนะคะ หลังจากนั้นไม่กี่วันพวกเขาจะรู้สึกไม่อยากทำอะไร และไม่ว่าใครพูดอะไรก็จะไม่รับรู้อะไรทั้งนั้น นอกจากอยากนอน เหี่ยวเฉาอยู่ในห้องคนเดียว ปล่อยให้ตัวเองจมดิ่งกับความเศร้า นะคะให้ถึงที่สุด เขาบอกว่า โดนัลเอล นะคะโดนัลเอเนี่ยนะคะอเล็กซานเดอร์เนี่ยนะคะนักจิตบำบัดผู้เขียนหนังสือนะคะอธิบายเกี่ยวกับ สำนักข่าวอย่างเข้าอกเข้าใจในหัวอกของคนถูกทิ้งว่า อาการเหล่านี้ไม่แปลกนะคะและไม่ใช่คุณคนเดียวที่รู้สึกอย่างนั้น เพราะไม่ว่าใครที่หัวใจสลายต่างก็มีอาการเช่นนั้นนะคะ เวลาที่คุณหัวใจสลายมันยากมากที่จะปิดกั้นความคิด ตัวเอง ชัตดาวน์และพักผ่อน ความรู้สึกหดหู่ โศกเศร้าหรือร้องไห้ถือเป็นเรื่องปกติของอาการอกหัก และนั่นยังส่งผลไปถึงอาการทางร่างกายอีกด้วยนะคะ ส่วนอเล็กซานเดอร์เนี่ยกล่าวไว้ว่าอกหักตายได้ไหม แม้หัวแม้อกหักจะเป็นคำที่บัญญัติให้เป็นคำศัพท์ทางอารมณ์แต่ความจริงคืออกหักเนี่ยสัมพันธ์และก่อให้เกิดอาการทางร่างกายเช่นกัน มันน่าเสียดายที่อาการทางร่างกายจากการอกหักมันถูกมองข้ามนะคะคืออเล็กซานเดอร์เนี่ยกล่าวว่าระยะแรกของอาการทางร่างกายคืออาการนอนไม่หลับเพราะความเครียดจากอาการอกหักนั้นเข้าไปเกี่ยวข้องกับระบบ เอ่อทางการของชีวภาพนะคะของร่างกายเราเนี่ยช่วยให้คุณรู้สึก ง่วงเมื่อหมดวันนะคะ เขาจะช่วยที่จะช่วยคุณรู้สึกง่วงเนี่ยนะคะเมื่อหมดวันต่อมาคือความเครียดที่รุนแรง นะคะโดยอเล็กซานเดอร์เนี่ยอธิบายว่าความเครียดและการเพิ่มขึ้นของอัตราการเต้นหัวใจนั้นนะนะสัมพันธ์กับอาการอกหักนะคะเป็นอย่างดีนะคะสอดคล้องกับ กันกับงานของนิส นิกกี้สเต็มนะคะ เขาบอกว่านิกกี้สเต็มเนี่ยเป็นศัลยแพทย์หัวใจจากประเทศออสเตรเลียเนี่ยนะคะ คือเคย เขียนหนังสือและอธิบายกับนักข่าว ออของ เอ บี ซี News ของออสเตรเลียนะคะว่าอาการอกหักเนี่ยส่งผลให้เกิดการเพิ่มของอัตราจังหวะการเต้นหัวใจ รวมถึงความดันซึ่งส่งผลให้หัวใจทำงานหนักขึ้น เลือดเนี่ยนะมีความเข้มข้นและไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันนะคะอย่างไรก็ตามอกหักอาจไม่ถึงตาย หากสามารถทำใจให้เข้มแข็งแล้วปล่อยผ่านความเศร้าให้หลุดออกจากตัวเองได้นะคะอย่างที่เขาบอกว่าโรคหัวใจสลายหรือว่า Broken Heart นะคะ Syndrome เนี่ยนะคะ Broken Heart Syndrome ก็คือหัวใจสลายเนี่ยส่วนคนที่เสียใจอย่างหนักจนไม่อาจทำใจให้เข้มแข็ง พวกคนบางคนอาจเข้าข่าย พวกหัวใจสลาย หรือโรคหัวใจสลายได้นะคะหรือที่คนที่ญี่ปุ่นเนี่ยรู้จักกันตั้งแต่ทศวรรษ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ นะนะคะว่า ส่วนใน ในปัจจุบันในไทยเนี่ยยังไม่มีการบัญญัติเชื้อ เอ่อชื่อโรคดังกล่าวนี้นะคะ อาการของโรคนี้คือ เจ็บแน่นหน้าอกหายใจลำบากเหนื่อยหอบหน้ามืดแต่เป็นอาการที่เกิดขึ้นชั่วคราวนะคะสาเหตุของเอ่อ โรคหัวใจสลายเนี่ยไม่จำเป็นต้องมาจากการสูญเสียคนรักอย่างเดียวเท่านั้นแต่รวมถึงเหตุการณ์ความเครียดทางกายและอารมณ์อย่างรุนแรงต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่ว่าจะเป็นการได้รับฟังข่าวร้ายการทะเลาะกันอย่างรุนแรงความเครียดที่มีมาเป็นเวลานานหรือ ความผิดหวังอย่างรุนแรงซึ่งไม่อาจทำใจได้ ยิ่งไปกว่านั้นโรคดังกล่าวไม่ใช่เกิดขึ้นกันได้ง่ายๆและไม่ใช่ทุกคนเป็นแล้วต้องจบที่การเสียชีวิตเฉพาะบางคนที่โศกเศร้าเสียใจอย่างหนักและไม่อาจทำใจได้เท่านั้นซึ่งอาจนำมาสู่อาการคล้ายกับโรคหัวใจขาดเลือดกระทันหันนะคะ โดยสแตมเนี่ยอธิบายว่าสิ่งที่เรารู้คือเมื่อคนบางคนมีความเครียดจากการสูญเสียคนที่รักหรือเหตุการณ์บางอย่างที่ส่งผลหรือส่งที่ส่งผลให้เกิดความเครียดให้ในชีวิตก่อให้เกิดปฏิกิริยาต่อร่างกายและจิตใจที่อาจทำให้เกิดโรคได้และบางครั้งอาจถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ ส่วนด้าน ฮาร์โมเนีย เรโนเรโนเนี่ยนะคะเป็นแพทย์โรคหัวใจจากศูนย์แพทย์ แลงโกน แลงโกนแห่งมหาวิทยาลัยนิวยอร์กเนี่ยนะคะเขาก็อธิบายไว้ว่า จากประสบการณ์การทำงานของเขานั้น นะคะเคยตรวจพบผู้ที่มาโรงพยาบาลด้วยอาการลักษณะเหมือนโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน แต่วินิจฉัยออกมานะคะว่าเป็นแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ เขาบอกว่าน่าสนใจขึ้นไปอีกว่าจากการศึกษาโรคดังกล่าวอะนะมากว่า ยี่สิบ ปีเนี่ยนะคะ เรโนพบว่าผู้ที่สุ่มเสี่ยงเป็นส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงที่หมดประจำเดือนแล้วเนื่องจากฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยนะคะที่หมดลงส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจ ทนต่อ ฮอร์โมนความเครียดเนี่ยได้น้อยลงนะคะกลุ่มอาการโรคดังกล่าวเกิดขึ้นอย่างน้อยกับผู้ป่วย หกพัน รายเป็น ประจำทุกปีในสหรัฐอเมริกาและมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยเป็นผู้หญิงที่หมดประจำเดือน นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะขอย้ำอีกครั้ง อาการของ โรคหัวใจสลายเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นกันได้ง่ายทุกคนและทุกคนที่เป็นก็ไม่จำเป็นต้องเสียชีวิตนะคะ จัดการกับอาการโรคหัวใจอย่างสลายอย่างไรนะคะน่าเสียดายที่โรคดังกล่าวไม่ใช่จะรักษากันง่ายๆและไม่มีวิธีการรักษาเฉพาะทางโดยข้อมูลจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยนะคะระบุว่าการรักษามักเป็นแบบประคับประคองไปเรื่อยๆแล้วอาการจะค่อยๆดีขึ้นภายใน หนึ่งถึงแปด สัปดาห์นะคะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยนะคะเข้าข่ายเป็น เอ่อ Broken Heart Syndrome เนี่ยนะคะหรือโรคหัวใจสลายเนี่ยนะคะ เอ่อ ทางด้านของจีเนียโรมาเนลีนะคะแพทย์โรคหัวใจจากศูนย์แพทย์ แลงแคนาวเนี่ยคะรัฐ เพนซิล เวเนียเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเสนอแนวทางแสน พื้นฐานในการรักษาตัวเองว่าการจัดการกับอาการดังกล่าวด้วยการทำกิจกรรมที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพเช่นดื่มเหล้าหรือกินอาหารเยอะๆมีแต่ยิ่งทำให้หัวใจสุ่มเสี่ยงมากกว่าเดิมดังนั้นควรที่จะหันมาทำกิจกรรมที่ช่วยจัดการกับความเครียดเช่นการนั่งสมาธิโยคะหลบหนีออกจากโลกโซเชียลมีเดียพบปะเพื่อนฝูงหรืออ่านหนังสือก็ช่วยได้สอดคล้องกับอเล็กซานเดอร์ที่แนะนำว่าให้โทรหาเพื่อนสนิทรับฟังคำปรึกษาหรือออกไปเดินเล่นนะคะ ลองมองดูแม่น้ำที่ผ่านไปเรื่อยๆแล้วคุณจะตระหนักได้ตัว ได้ด้วยตัวเองว่าทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงได้ไม่มีอะไรเหมือนเดิมได้ตลอดไปเช่นเดียวกับอาการหัวใจสลายคุณอาจจะรู้สึกเศร้าโศกแต่จำไว้ว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะอันนี้เรื่องจริงนะคะถ้า เรา นะคะมี ทัศนคติที่ดีว่าทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นนะคะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปถ้าคุณจำคำนี้เอาไว้อยู่เรื่อยๆนะคะเหตุการณ์ทุกเหตุการณ์มันจะต้องผ่านไปนะคะ หรือจำเอาไว้ว่าสมมุติว่าวันนี้นะคะคือ วันที่สิบสอง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คือวันที่สิบสามแล้วเดี๋ยวมันก็ผ่านไปถูกไหมคะถ้าคุณจำได้แบบนี้นะคะมันก็จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านไปนะคะฉะนั้นแล้วนะคะ เออ อยากจะบอกไว้ว่าเรื่องโรค ของหัวใจสลายเนี่ยนะคะมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกๆคนแล้วทุกๆคนสามารถที่จะบำบัดมันได้ด้วยตัวเองนะคะยังไงแล้วคลิปนี้จินก็ขอฝากไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ